สวัสดีครับ วันนี้มีความคิดเห็นของชาวลาว สื่อนอกแฉเขมรตุยเยอะกว่าไทยเพราะฮุนเซนบ้าอำนาจสั่งลูกน้องไปตุย CNN สื่อยักษ์ใหญ่สหรัฐอเมริการายงานยอดผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างไทยกับเขมรจนถึงกำหนดประกาศหยุดยิง ฝ่ายเขมรเสียชีวิตมากกว่าฝ่ายไทยโดยผู้เสียชีวิตทั้งหมดเป็นทหารไม่มีพลเรือน ส่วนฝ่ายไทยผู้เสียชีวิตมีทั้งทหารและพลเรือนซึ่งมีเด็ก2คนรวมอยู่ด้วย โดยสวนทางกับแถลงการของทางการเขมรที่อ้างว่าฝ่ายเขมรเสียชีวิตน้อยกว่าฝ่ายไทย ชาวลาวส่วนใหญ่ที่ติดตามข่าวนี้อย่างใกล้ชิดต่างก็เชื่อข้อมูลของ CNN เพราะศักยภาพของกองทัพไทยเหนือกว่ากองทัพเขมร ทั้งบุคลากรยุทโธปกรณ์และยุทธวิธีต่างกันราวฟ้ากับเหว ทำไมผู้นำเขมรต้องปิดบังข้อมูลกล้าสั่งให้ลูกน้องไปตุยก็ต้องกล้าเปิดเผยข้อมูลจริง EP นี้แอดมินจะพาไปฟังความคิดเห็นของชาวลาวว่าพวกเขาจะมีมุมมองกันอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังความคิดเห็นกันเลยครับ ความคิดเห็นของชาวลาวท่านแรกครับ เหมือนเขมรเป็นมดไทยเป็นช้างมดกัดช้างแต่ช้างไม่รู้สึกเจ็บก็เลยคิดว่าช้างสู้ตัวเองไม่ได้ ก็เลยพยายามจะกัดช้างให้ตายแต่ช้างคงรำคาญเลยใช้หางฟาดจนเสียชีวิตและบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก ดีนะที่ช้างไม่ใช้เท้ากระทืบไม่อย่างนั้นคงเละกันทั้งประเทศ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ เขมรเปิดก่อนได้ปูดก่อนเอาความมั่นใจมาจากไหนว่าจะรบชนะไทยแค่คิดก็ตุยแล้วไม่รู้จักประมาณตนเองว่าอยู่ระดับไหน บอกให้เอาบุญศักยภาพของกองทัพไทยอยู่อันดับที่ 25 ของโลกส่วนกองทัพรองเท้าแตะเขมรน่าจะอันดับที่ 100 กว่า ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ เป็นไงล่ะก่อนปะทะทำเป็นห้าวแยกเขี้ยวกัดฟันใส่ไทยสุดท้ายก็กลายเป็นปุ๋ยบำรุงดิน ข่าวว่านอนเฝ้ารากต้นไม้บนภูเขาเป็นเบือ รีบประสานไทยขอเข้าไปเก็บนะเพราะน่าจะเริ่มเน่าเปื่อยแล้วเดี๋ยวจะไม่รู้ว่าใครเป็นใคร ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ เกมเปลี่ยนเพราะ F16 และกิฟเพนถ้าไม่มี2สิ่งนี้เขมรก็พอจะมีลุ้น แต่เพราะเขมรเป็นฝ่ายเริ่มโจมตีก่อนแถมยังยิงใส่พื้นที่ชุมชนและโรงพยาบาลจนทำให้พลเรือนต้องเสียชีวิต ดังนั้นไทยจึงมีสิทธิ์อันชอบธรรมในการใช้เครื่องบินรบตอบโต้ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า แน่นอนไทยมีสิทธิ์อันชอบธรรมในการใช้เครื่องบินรบตอบโต้ แต่ถ้าไม่ใช้เครื่องบินรบเขมรจะมีลุ้นไหมตอบเลยว่ายังไงก็ไม่รอดแค่ยื้อเวลาออกไปอีกหลายวันเท่านั้น ภาคพื้นดินไทยมีทั้งปืนใหญ่และโดรนยิงแม่นยังกับจับวาง ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ เขมรรบไม่ดูศักยภาพของตนเองเอาแค่ทหารไทยก็กินขาดแล้ว ทหารไทยซ้อมรบเกือบจะทุกเดือนในการเสริมสร้างสมรรถนะทางร่างกายและเรียนรู้ยุทธวิธีใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา ส่วนทหารเขมรไม่เคยฝึกฝนอะไรเลยเป็นทหารบ้านทำไร่ทำสวน ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ แน่นอนว่าทุกการกระทำมันมีราคาที่ต้องจ่าย ถ้าเขมรไม่ตั้งใจหาเรื่องไทยเรื่องมันคงไม่เป็นแบบนี้ ประเทศก็ยากจนประชาชนก็ลำบากอยู่แล้ว แทนที่จะอยู่ดีๆตั้งใจทำมาหากิน ชอบหาเรื่องก็ได้เรื่องตามใจปรารถนานอนเฝ้ารากมะม่วงสบายใจ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ สงสารทหารเขมรที่มีผู้นำบ้าอำนาจหาแต่ประโยชน์ส่วนตัวก็เลยต้องมาสังเวยชีวิตในสนามรบ ไม่ได้ว่าทหารไทยเพราะเป็นทหารก็ต้องทำตามหน้าที่ เราไม่ทำเขาเขาก็ทำเราลูกเมียญาติพี่น้องที่อยู่ข้างหลังเป็นใครก็ต้องเสียใจ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ มันเป็นไปไม่ได้ที่ทหารเขมรจะตุยน้อยกว่าทหารไทย เอาแค่ระเบิดลูกเดียวที่เครื่องบินรบไทยหย่อนใส่ฐานทหารเขมรก็น่าจะเกินร้อยแล้ว ทางการเขมรปิดข่าวจำนวนการตุยของทหารตัวเองเพราะไม่อยากเสียหน้าและกลัวญาติของทหารที่ตุยจะด่าเอา จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า คนทั่วโลกที่ติดตามข่าวนี้เขารู้ดีว่ากองทัพไทยมีศักยภาพเหนือกว่ากองทัพเขมรยังไงทหารเขมรก็ต้องตุยเยอะกว่าอยู่แล้ว มีแค่คนเขมรเท่านั้นที่ยังเชื่อว่าทหารไทยตุยมากกว่าทหารเขมร สงสัยคนเขมรเข้าใจผิดคิดว่าใช้หนังสติ๊กยิงกันมั้ง ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ คิดว่าต่อจากนี้ไปความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเขมรจะไม่เหมือนเดิมเพราะบาดแผลที่เขมรทำไว้คนไทยคงไม่มีวันลืม ซึ่งมันจะทำให้คนเขมรลำบากมากขึ้นโดยเฉพาะภาคแรงงานที่ต้องอาศัยประเทศไทยเป็นหลัก สุดท้ายเขมรก็จะกลายเป็นหมาหัวเน่าไม่มีใครคบ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ทหารเขมรถ้าตุยก็ได้ไม่ถึง 10,000 บาทแถมยศก็ไม่เลื่อน ต่างจากทหารไทยที่ได้ตั้ง1 ล้านบาทและเลื่อนยศให้ลูกเมียพ่อแม่ที่อยู่ข้างหลังก็ไม่ต้องลำบาก นี่แหละคือความต่างระหว่างทหารที่รบเพื่อชาติกับทหารที่รบเพื่อผู้นำที่เห็นแก่ตัว ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ข่าวว่าทหารไทยจับทหารเขมรที่ยอมจำนนได้18คนและเลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดี นั่นแสดงว่าทหารเขมรส่วนใหญ่ไม่อยากรบเพราะรู้ดีว่าสู้ทหารไทยไม่ได้แต่ก็ต้องรบถ้าไม่รบก็คงถูกฮุนเซนจัดการ คนโง่ก็รบส่วนคนฉลาดก็ยอมจำนน ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ได้ดูกองทัพไทยแถลงข่าวแค่ที่ภูผีทหารเขมรก็ตุยเป็นร้อยแล้วยังจะมาแถว่าทหารไทยตุยเยอะกว่าอีก รัฐบาลเขมรโคตรใจดำไม่สงสารญาติทหารที่เสียชีวิตและไม่ให้เกียรติทหารตัวเอง ป่านนี้คงเป็นวิญญาณเล่ร่อนในป่าเขา จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า มันจะไม่ให้ตุยเป็นร้อยได้ยังไงก็กินไข่ยักษ์ของ F16 เข้าไปทั้งกองพันขนาดนั้น ข่าวว่าชิ้นส่วนกระจัดกระจายลอยไปติดตามกิ่งไม้ก็มีช่างหน้าหดหู่เหลือเกิน สงสัยตอนที่เข้าไปเก็บญาติทหารที่ตุยเขาจะได้ชิ้นส่วนครบไหม ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ทหารเขมร 18 คนที่ยอมจำนนต่อทหารไทยพวกคุณคิดถูกแล้ว เพราะถ้าไม่ยอมจำนนก็ต้องนอนเฝ้ารากต้นมะม่วงและถูกละเลยจากรัฐบาลตระกูลฮุน พวกคุณจะถูกทอดทิ้งเป็นวิญญาณเล่ร่อนในป่าเขาและจะไม่ได้รับการเชิดชูเกียรติดังเช่นทหาร ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ทหารไทยไม่ได้ใช้ดาบใช้หอกรบกับทหารเขมรถึงจะได้ตุยมากกว่าทหารเขมร ถ้าทหารภาคพื้นดินสู้กับเครื่องบินรบแล้วชนะบริษัทผลิตเครื่องบินรบสหรัฐอเมริกาคงเจ๊งไปนานแล้ว ฮุนเซนโกหกคนเขมรได้เพราะมันโง่แต่หลอกคนทั้งโลกไม่ได้ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ เขมรเปิดใส่ไทยก่อนเพื่อจะให้ไทยตอบโต้แล้วจะนำเรื่องนี้ขึ้นสู่สายตาชาวโลกให้มองว่าถูกไทยรังแก แต่เขมรตกยุคไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้มันมีดาวเทียมจับภาพได้ ว่ายิงมาจากตรงไหนและวันเวลาเท่าไหร่ไทยมีข้อมูลตรงนี้จึงใส่เขมรไม่ยั้งตุยเป็นเบือ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ในโลกโซเชียลเขมรตอนนี้มีคนโพสต์ตามหาญาติของตัวเองที่เป็นทหารออกไปสนามรบครั้งนี้เยอะมาก มีหลายพันคนที่ขาดการติดต่อกับญาติมาหลายวันแล้ว แต่ในขณะที่ทางการเขมรยังปกปิดจำนวนทหารที่เสียชีวิตจริงอยู่เลย จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า แค่เสบียงไม่พอและอาวุธยุทโธปกรณ์ด้อยกว่าทหารไทยทหารเขมรก็ไม่มีจิตใจจะรบอยู่แล้ว ถ้าได้ยินเพื่อนทหารด้วยกันตุยเป็นพันคนขวัญและกำลังใจต้องกระเจิงแน่นอน ฮุนเซนกลัวจะไม่มีคนรบให้ก็เลยปิดข่าว ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ เอาจริงๆนะถ้าไทยไม่ใจเย็นและเป็นสุภาพบุรุษมากเกินไปเรื่องคงไม่บานปลายมาจนถึงทุกวันนี้ ถ้ากำลาบจัดการเขมรตั้งแต่เริ่มก่อกวนมันคงจบไปนานแล้ว แต่นี่ปล่อยให้เขมรได้ใจจนไม่เกรงใจไทยทั้งที่เขมรตัวเล็กกว่าไทย ความคิดเห็นของชาวลาวท่านสุดท้ายครับ ทหารเขมรตุยมากกว่าแน่นอนแถมยังมีระดับนายพลถึง2คนส่วนทหารไทยมีแค่ระดับจ่าสิบเอกลงมาเท่านั้น มันบ่งบอกถึงศักยภาพด้านการทหารที่ต่างกันโดยสิ้นเชิง ถ้าแม่ทัพตุยระหว่างศึกกองทัพก็ต้องจบด้วยความพ่ายแพ้ นี่เป็นแค่ความคิดเห็นบางส่วนของชาวลาว ไม่ใช่ความคิดเห็นของชาวลาวทั้งประเทศครับ